ค่ะสวัสดีค่ะ รองศาสตราจารย์ ดรเภสัชกรหญิงชุดาจิตตสุโภค่ะ ปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์เภสัชกรรม คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ จะต้องขออนุญาตกล่าวถึงเกณฑ์ของ World's Top 2% Scientists นะคะ ก็จะประกอบด้วยเรื่องของ citation นะคะ หรือว่าจำนวนครั้งในการอ้างอิงผลงานวิจัยในปีคศ 2022 นะคะ นอกจาก citation แล้วก็ยังมี H index นะคะ รวมถึง HM index นะคะ ซึ่งพิจารณาถึงจำนวน author นะคะ หรือจำนวนผู้เขียนในบทความวิจัยร่วมกับ การอ้างอิงนะคะจำนวนครั้งการอ้างอิงบทความวิจัยนะคะ แล้วก็ C score นะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่านะคะ เกณฑ์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมุ่งไปที่เรื่องของจำนวนครั้งในการอ้างอิงบทความวิจัยนะคะ การที่เราจะตีพิมพ์บทความทางวิจัยหรือวิชาการของเราเนี่ยให้มีจำนวนครั้งในการอ้างอิงสูงๆนะคะ ก็จะต้องพิจารณานะคะถึงเรื่องของคุณภาพนะคะของผลงานของเรานะคะ การตีพิมพ์ผลงานคุณภาพสูงนะคะ ก็จะต้องมีผลงานวิจัยที่มีความถูกต้องน่าเชื่อถือนะคะ มี novelty นะคะ ทำให้คนอื่นสามารถที่จะนำผลงานนั้นไปอ้างอิงได้นะคะ อีกประการหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือเรื่องของการเลือกวารสารนะคะ ที่เราจะตีพิมพ์บทความวิจัยของเราค่ะ โดยหลังๆนะคะ ตัวเองก็จะเลือกตีพิมพ์ในวารสารระดับนานาชาติที่เป็น Open Access Journal นะคะ โดยที่ Open Access Journal เนี่ยผู้อ่านนะคะจะไม่มีข้อจำกัดในการเข้าถึงบทความวิจัยของเรานะคะ แต่ว่าเราเนี่ยบางครั้งจะต้องจ่ายค่าตีพิมพ์นะคะ หรือว่าที่เรียกว่า Article Processing Charge ให้กับทางวารสาร ซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวเองก็โชคดีมากที่ได้รับการสนับสนุนจากหลายฝ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Center of Excellence in Pharmaceutical Nanotechnology ที่มีท่านศาสตราจารย์ ดรเภสัชกรหญิงสิริพรโอโปโนกิ เป็นหัวหน้าศูนย์นะคะ รวมถึงนะคะ กลุ่มวิจัยและพัฒนานวัตกรรมด้านเภสัชภัณฑ์ และผลิตภัณฑ์ธรรมชาติสำหรับมนุษย์หรือสัตว์ คณะเภสัชศาสตร์ ที่มีรองศาสตราจารย์ ดรเภสัชกรหญิงวรินทร์รักสิริวานิชเป็นหัวหน้ากลุ่มนะคะ ที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ให้การสนับสนุนทุนนะคะสำหรับบทความวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารนานาชาติที่มี Impact Factor สูง และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเราที่สนับสนุนทั้งค่าตีพิมพ์แล้วก็รางวัลด้วยค่ะ ผลงานวิจัยที่ได้รับการอ้างอิงสูงสุดในปีค.ศ. 2023 นี้นะคะเป็นผลงานที่ มี collaboration หรือความร่วมมือกับคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะผลงานชิ้นนี้ตีพิมพ์ในวารสาร International Journal of Molecular Science นะคะมีการอ้างอิงนะคะทั้งหมด 17 ครั้งในปี 2023 นะคะ โดยผลงานนี้กล่าวถึง ผลนะคะของการนำสาร 2 ชนิดคือเคอร์ซิตินและเคอร์คูมินมาผสมกันในอัตราส่วนต่างๆเพื่อดูประสิทธิภาพในการสมานแผลใน in vitro โดยประสิทธิภาพในการสมานแผลนี้เราพิจารณาจากฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียที่ผิวหนังนะคะ ฤทธิ์ต้านออกซิเดชันและฤทธิ์กระตุ้นการเคลื่อนที่ของเซลล์ผิวหนังหรือเซลล์ Human Dermal Fibroblast นะคะทั้งในแนวราบและในแนวดิ่งค่ะ ในความจริงแล้วนะคะอาจารย์รุ่นใหม่นะคะที่คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเรามีศักยภาพสูงมากแล้วก็ตีพิมพ์ผลงานทางวิชาการคุณภาพสูงต่อเนื่อง กันมาอย่างเรื่อยๆเลยนะคะไม่จำเป็นต้องให้ข้อแนะนำอะไรมากแต่ว่า ถ้าจะพูดถึง แนวคิดของตัวเองนะคะในการทำวิจัยเนี่ยที่ตัวเองก็จะบอกตัวเองตลอดนะคะก็คือการที่จะต้องพยายามใส่ใจนะคะในทุกๆขั้นตอนนะคะของการทำวิจัยเริ่มแรกเลยก็คือการค้นหานะคะหรือว่าการคิด concept ของงานวิจัยใหม่ๆนะคะการเลือกปัญหาแล้วก็วิธีการแก้ปัญหาโจทย์วิจัยนั้นๆซึ่งก็ควรจะหยิบยกโจทย์วิจัยที่มีความน่าสนใจนะคะมีความ ท้าทายแล้วก็ทันสมัยแล้วก็เลือกวิธีที่ novel นะคะมีความใหม่ในการแก้ปัญหานั้นๆเพื่อให้คนที่มาอ่านงานวิจัยของเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อยอดได้และจะนำมาซึ่งการอ้างอิงผลงานวิจัยของเรานะคะ ในกระบวนการทำวิจัยนะคะก็จะต้องมีการออกแบบงานวิจัยนะคะให้ได้รับผลงานวิจัยที่มีความถูกต้องน่าเชื่อถือผลงานของเราก็จะมีคุณภาพนะคะ รวมถึงในการเขียน manuscript หรือตัวบทความวิจัยนะคะ ก็จะต้อง มีหลักในการเขียนก็คือ 1 ก็คือยึดหลักตาม ethic นะคะหรือจริยธรรมการเขียนบทความนะคะรวมถึงการอภิปรายผลการศึกษาของเรานะคะดึงจุดเด่นประเด็นที่สำคัญของงานวิจัยของเราว่าตอบโจทย์ปัญหางานวิจัยของเราได้อย่างไรนะคะเหล่านี้รวมกันก็จะนำมาซึ่งจำนวนครั้งในการอ้างอิงของผลงานวิจัยที่สูงขึ้นได้ค่ะ